แล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะ วันนี้มีสปอนเซอร์ให้มารีวิวนะ ขนมโชกี้โชกี้นะแถมสติกเกอร์นะ เห็นไหม สติกเกอร์อุณหภูมิร้อนเย็นนะ ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าหรือไม่ก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะ ตอนนี้กำลังลดราคาอยู่นะเหลือแค่ 10 บาท แต่ถ้าเกิดหมดวันแล้วนะครับ จะเพิ่มราคามาประมาณ 12 บาทนะ ตอนนี้รีบไปซื้อกันเลยนะ สติกเกอร์ร้อนเย็นนะ มาดูตัวกันเลยนะ ตัวของมันมีอีกอันนึงที่ผมแกะไว้แล้วนะ นี่อันนี้เราแกะไว้แล้วนะ นี่ ส่วนทั้งหมดนี่ก็จะมีอยู่ประมาณ ส่วนทั้งหมดอันนี้คืออันที่ผมกินในซองเนี้ย 1 2 3 4 5 ทั้งหมดมีอยู่ 5 อันนะ ซึ่งในนี้เนี่ยมันแถมสติกเกอร์ให้ด้วยนะ นี่ร้อนเย็นนะ นี่ แต่มันจะมีตัวพระเอกนะใน ถ้าเกิดใครดูโฆษณานะครับ จะสังเกตว่าไอ้ตัวนั้นนั่นแหละครับ ไอ้ตัวนั้นน่ะ คือสามารถเปลี่ยนสีได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวพวกนี้มันเปลี่ยนไม่ได้นะ ถ้าเกิดเป็นตัวพวกนี้เปลี่ยนไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นตามในโฆษณาเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะ ไหน เราไปลองแกะกันเลยดีกว่านะ นี่ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะ น่ารักดีนะ โอ้ย โอ้ย นี่มันก็จะมาประมาณนี้อ้าวไหนบอกว่าเอามันแปะไม่ได้เนี่ย ใช่นะ เดี๋ยวเราจะต้องถอนไอ้ด้านแผ่นด้านหลังก่อนนะ อันนี้ผมเคยซื้อมาแล้วนะ เมื่อกี้ผมถอนได้แล้วนะ ผมถอนได้ออกมาได้นิดนึงแล้วนะ ก็ตัดไปตอนที่เราถอดเสร็จเลยนะ ที่ตอนนี้ผมเริ่มแกะออกมาได้แล้ว เห็นไหมเห็นไหม มันก็จะประมาณนี้นะ นี่ตอนที่เรายังไม่ได้แกะนะ ตอนนี้ดูตอนที่เรายังไม่ได้แกะนะ นี่คือยังไม่ได้แกะนะ เห็นไหม นี่เราสังเกตว่ามันแปะไม่ได้เลย เดี๋ยวไปดูตอนที่เราแกะเสร็จเลยแล้วกันนะ นี่ อุณหภูมิร้อนเย็นนะ มันจะ อันนี้ผมอยากได้ของแท้นะ แต่อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะ พอเราถอดเสร็จใช่ไหมครับ ดูนะ เห็นไหม เห็นไหม คือมันแปะได้เลยเห็นไหม มันเป็นสติกเกอร์แปะได้เลยนะ นี่นะ เดี๋ยวผมเตรียมจะทำคลิปเกี่ยวกับรถนะ เดี๋ยวเอาไปแปะกันดีกว่า น้ำแปะมันไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอแปะก่อนนะ สติกเกอร์อันนี้ผมว่ามันพังแล้วแหละมั้ง ติดไม่ค่อยได้นะ แต่อันล่างมันติดได้เห็นไหม อันล่างมันติดได้เห็นไหม อันบนมันติดไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะ ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ